สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็วันพรุ่งนี้แล้วนะฮะก็จะเป็นวันเริ่มกิจกรรม นะฮะโปเกมอนโกทัวร์โจโตนะครับ ก็จะมาสรุปสุดท้ายแล้วกันนะครับมันมันบางทีบางอันเนี่ยผมอาจจะเข้าใจผิดนะครับบางอันก็ คลุมเครือนะฮะก็มาสรุปแบบสุดท้ายแล้วกันนะฮะโค้งสุดท้าย นะครับ ก็โปเกมอนโกทัวร์โจโตนะฮะก็จะเริ่มวันพรุ่งนี้นะฮะวันเดียวนะฮะ เก้าโมงถึงสามทุ่มนะครับ เก้าโมงถึงสามทุ่ม สามารถซื้อตั๋วได้ตอนนี้ผมไม่รู้ราคาไทยเนี่ยเท่าไหร่นะครับ สามร้อยกว่าบาทสี่ร้อยไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ซื้อตั๋วเนี่ยจะใช้ได้กับกิจกรรมนี้เท่านั้นนะครับก็คือจะใช้ได้ทั้งวันของกิจกรรมนี้แหละ นะครับ แล้วก็จะได้รับ quest อะไรจากกิจกรรมเนี่ยนะครับก็จะใช้ยาวๆไปนะฮะตัวแต่ตั๋วเนี่ยจะใช้วันพรุ่งนี้วันเดียวนะ นะฮะแล้วก็ให้เลือกนะฮะเลือกระหว่าง Gold Version กับ Silver Version นะฮะ สิ่งที่แตกต่างกันก็มีไม่เยอะมากนะครับเดี๋ยวไปไล่ดูเอาละกันนะครับ อ่าแล้วผมจะมาพูดถึงคนที่มีตั๋วก่อนละกันนะครับอันนี้สำหรับคนที่มีตั๋วนะครับ ในส่วนของ Gold Version นะครับ เปิดน้ำหอมเนี่ยจะได้เจอกับสปินาแลกนะครับ ไกก้านะครับแล้วก็หมีเท็ดดี้ เออร์ซ่านะฮะแล้วก็มาเทียนนะครับ แมนแมนไทแมนไทไม่ใช่มาเทียนแมนไทวะ นะฮะตัวนี้น่าเก็บ เอ็กซ์ แอล มากเลยนะครับแล้วก็จะได้เสื้อโฮโอนะฮะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ แล้วก็ได้เหรียญสีทองเป็นรูปโฮโอแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเฉพาะคนที่เลือก Gold Version นะครับ แล้วก็จะมีโอกาสนะฮะได้เจอ shiny กับโปเกมอนเหล่านี้นะฮะ อ่าโฮโอด้วยก็คือจะเพิ่ม rate shiny ให้กับคนที่ถือตั๋วโฮเอ่อ Gold Version นะฮะ ก็จะเป็นตัวเหล่านี้นะฮะนี่ตัวเหล่านี้แหละ นะฮะ คือ shiny มันจะต่างกันระหว่าง Gold กับ Silver นะฮะแล้วแต่ซึ่งผมไม่ได้สนใจ shiny ผมก็เลยไม่ได้อะไรนะฮะ ส่วนของนะครับของ อ่าโฮโอวิงนะครับกับลูเกียแมสจะได้ทั้ง Gold Version แล้วก็ Silver Version นะครับตอนแรกผมเข้าใจผิดคิดว่าโฮโอได้อย่างเดียวนะฮะ ก็จะได้ปีกหน้ากากทั้งสองอันเลยนะครับสำหรับคนที่ถือตั๋วนะครับ แล้วก็จะได้ทำ quest เพื่อจะจับ สุดยอดโปเกมอน Shadow โฮโอและลูเกียทั้งคู่เลยนะครับทั้งคู่เลย นะฮะจะได้จับทั้งคู่เลยนะครับอันนี้สำหรับ Gold Version นะครับ สิ่งที่แตกต่างเนี่ยมีแค่นี้แหละกับเสื้อมั้งฮะ แล้วก็เหรียญนะ แล้วก็ตัวที่เกิดจากน้ำหอมนะฮะ อ่ะทีนี้มาดู Silver Version บ้างนะครับ เอ่อ Silver Version เนี่ย โอ้โห เสื้อสวยนะ Silver Version เนี่ย เปิดน้ำหอมจะเจอกับ เนี่ยฮะ เต่าทองนะ Delibird Skarmory แล้วก็ผันผีนะฮะ แล้วก็เสื้อจะเป็นสีเทาแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะได้เหรียญเป็นเหรียญลูเกียนะแบบนี้ ส่วนโปเกมอนที่แตกต่างก็มีอยู่ไม่กี่ตัวนะ ก็คือตัวพวกนี้แหละ ซึ่งผมก็จริงๆก็ไม่มีอยู่หลายตัว แต่ผมไม่สน ผมจะเอาโฮโอ <laughs> ก็คือตัวโปเกมอนเหล่านี้นะฮะ เนี่ย ที่ผมวงๆเนี่ย ก็คือคนที่ซื้อตั๋ว Silver จะได้ rate ที่จะเจอ shiny ตัวนี้ได้ง่ายขึ้น อย่าง Silver เขาจะเจอ rate ลูเกียง่ายขึ้น โกก็จะเจอ rate อ่า shiny โฮโอง่ายขึ้นแค่นั้นเองนะครับ แล้วจะได้ของเหมือนกันนะครับ ก็คือได้ปีกโฮโอกับหน้ากากเหมือนกัน แล้วก็จะได้จับโปเกมอนนะฮะ สุดยอดโปเกมอนชาโดโฮโอและลูเกียเหมือนกัน แต่อันนี้ต้องทำ quest นะฮะ quest อาจจะไปจบหลังกิจกรรมได้นะคะ อันนี้ไม่เป็นไรนะครับผม อ่า ทีนี้ อ่ะ อันนี้ก็สำหรับคนที่มีตั๋วเหมือนกันนะครับ ส่วนคนไม่มีตั๋วรอแป๊บนะฮะ อ่า ก็จะได้ทำ Special Research นะครับ ทำ quest พิเศษนะฮะ จะได้จับเซเลบี้นะครับ ที่มีท่า Magical Leap นะครับ แล้วก็จะได้จับนี่ฮะ Shiny เกียราดอสด้วยนะฮะ อันนี้คือคนที่ถือตั๋วทั้งสอง สอง สองแบบนะครับ เนี่ยฮะ แล้วก็ Unlock Master Research นะครับ คนที่ถือตั๋วก็จะได้จับทั้งสองตัวนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะได้ทั้งคู่นะฮะ Secret File กับ Aero Blast ธรรมดานะครับ Secret File นี่ผมไม่แน่ใจ เอ๊ะ มันมีหรือเปล่านะ <laughs> นะฮะ ผมมีเปล่าวะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน ขอดูก่อน ตัวคราวที่แล้วโฮโอผมจับไปเนี่ย มันมีท่า Secret File ไหม ไม่มีนะ ส่วนโฮโอไอลูเกียเนี่ย ท่า Aero Blast เนี่ยมีแล้วนะครับ ผมอาจจะ Purify สักตัวหนึ่งแล้วกันนะฮะ เพื่อจะเอาท่า Aero Blast ที่มันแรงขึ้น อะไรประมาณนั้น แต่มันแรงขึ้นเฉพาะตียิมอ่ะนะฮะ เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนโฮ โฮโอ โฮ โฮโอ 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 โอ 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 อยู่ไหนวะ อ๋อ ไม่มี ไม่มี แสดงว่าท่านี้น่าจะเป็นท่าพิเศษของ โฮโอนะ ไอ้ Secret Fire อะไรเนี่ยนะครับ Secret Fire เนี่ยนะฮะ เพราะคราวที่แล้วไม่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิดไม่ได้นะ เดี๋ยวผมขอดูกันเป็นท่าอะไรไม่รู้อะ เออ ไม่ได้ มีท่า Incinerate Hidden Power แล้วก็ Steel Wing ครับ ส่วนท่าชาร์จ ไม่มี ไม่มีอ่ะโฮโอเนี่ย Secret Fire เนี่ยจะเป็นท่าพิเศษ ซึ่งโปเกมอน Shadow จะได้แล้วตีบนยิมก็น่าจะได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะฮะ โอเค ส่วน Aero Blast ของลูเกียเนี่ย คราวที่แล้วเขาก็ได้ไปแล้วนะ ลูเกีย Aero Blast ป่ะ อ๋อ Aero Blast จะได้เฉพาะ ตัวที่ตีบนยิม เพราะฉะนั้น Shadow Aero Blast ยังไม่มีนะ อ่า แล้วก็มี สิบ Collection Challenge ให้ทำนะครับ แล้วก็ มีอ่าอะไรอ่ะ บัตรตีบอส สามใบ บัตรตีบอสระยะไกลนะฮะ สามใบให้ฟรี บัตรตีบอสใต้ยิม เก้า ใบให้ฟรีนะฮะ แล้วก็มี Exclusive Sticker แล้วก็ Unknown จะมากับน้ำหอมนะฮะ มีตัว G ตัว O ตัว T ตัว U และตัว R แล้วก็ตัว J ถ่ายรูปนะฮะ จะมีเซอร์ไพรส์แต่ไม่รู้อะไรนะฮะ Extra Candy นะ แล้วก็ลดระยะฟักไข่ลงหนึ่งในสี่นะครับ โอ้โห ดีมากเลย แล้วก็ฟักไข่จะได้ candy สองเท่า อ่า นี่สำหรับคนที่ซื้อตั๋วนะครับ ทีนี้สำหรับทุกคนบ้างทั้งซื้อตั๋วและไม่ซื้อตั๋วนะฮะ ก็จะมี Time Research นะครับ ที่จะได้จับไลคูเอนเต้แล้วก็ซุยคูน ซึ่งจะมีมาบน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  บนบอสด้วยหรือเปล่านะ น่าจะมีด้วยนะฮะ แล้วก็มี Time Research โจโต Battle League นะครับ เอ่อ คือไปสู้กับไอ้ Trainer Character ครับ เดี๋ยวเขาจะมีใส่ชุดประหลาดมายืนตามเสาอะนะฮะ ก็จะได้จับพวกนี้นะ นี่จับพวกนี้นะครับ ก็ไปลุ้นเอาโอ้ยนี่อยากได้นี่ นี่ ดิวกอง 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 Shadow อยากได้ ไม่ Shadow มั้ง <laughs> ไม่ใช่เสาดำนี่หว่า เออ อ่ะ ใครอยากได้ตัวไหนก็ไปไล่ตีเอาแล้วกันนะฮะ เสาธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวจะมีเทรนเนอร์หน้าตาแปลกๆมายืนนะครับ อ่ะ นี้สำหรับ คนที่มีตั๋วและไม่มีตั๋วนะ เล่นเหมือนกันได้ อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ Special Move ครับ ถ้าเราจับ ลูเกียจะได้ท่า Aero Blast นะฮะโฮโอจะได้ Sacred Fire นะฮะแล้วก็พัฒนาร่างนะฮะเป็นวุยมือวุยพลังจิตนะฮะจะได้ Last Resort วุยมืดก็ได้ Last Resort พัฒนาร่างเมกาเนียมจะได้ Fancy Pants นะครับเม่นไฟจะได้ Blast Burn นะฮะจระเข้ พี่เคจะได้ Hydro Cannon นี่ผมยังไม่มีนะเออแปลกมากเลยนะครับ แล้วก็แอมโพลอสจะได้ Dragon Pulse นะครับ จัมพับจะได้ Aerobatic ตัวนี้ท่าดีมากนะฮะ เมโวไวจะได้ Ancient Power แล้วก็ไทแรนิต้าจะได้ Smackdown ทุกท่าต้องพัฒนาร่างเท่านั้นใช้บัตรเปลี่ยนท่าไม่ได้ นะครับต้องพัฒนาร่างจาก บางตัวจากร่างหนึ่งเป็นร่างสุดท้ายเนี่ยนะคือพัฒนามาจนร่างสุดท้ายถึงจะได้ท่า นะครับ ใช้บัตรไม่ได้นะครับ แล้วก็บอสนะฮะทุกคนจะได้ตีเหมือนกันหมดครับ บอสห้าดาวก็จะมีเอ่อเอนเต้ซุยคูน นะฮะมีโฮโอมีลูเกีย นะครับ เอนเต้นะฮะซุยคูนนะเออ อันนี้น่าตีนะน่าตีนะเอนเต้แล้วก็ยังมีอันนี้ด้วยไลคูนะ มีทั้ง งานวิจัยหรือว่าเป็น quest แล้วก็ตีบอสห้าดาวด้วยนะครับ แล้วก็จะได้จับโปเกมอนท้องอ่าโปเกมอนประจำถิ่นของภูมิภาคนี้นะฮะก็ของเราจะเจอไอ้นี่อะไรนะ ปะการังนะฮะแล้วเราจะได้เจอนี่ฮะเป็นบอสนี่เฮราคอสนี่ผมจะตีเยอะๆเลยผมชอบ นะฮะแล้วก็จะมีโปเกมอนป่าตามชั่วโมงนะฮะ แล้วก็มีการสู้กันนะฮะมี Time Research มี Battle กับเทรนเนอร์ นะฮะ แล้วก็โปเกมอนในป่านะฮะว่าไปแล้วก็ไข่สองกิโลนะฮะจะเป็น baby ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ Shiny สมิเกิลอ่า Shiny สมิเกิลก็จะมานะครับ แล้วก็มี Event Exclusive ไข่เจ็ดโลไม่รู้อะไรครับ แล้วก็ trade special ได้ถึงหกครั้งนะฮะ อ่านี่ด้วยครับ พัฒนาร่าง อี วี นะพัฒนาร่าง อี วี ไม่ต้องเดินแล้วนะครับก็คือจับมาเป็น buddy โวกลางวันกับกลางคืนเลย นะอ่าโวกลางวันก็คือหมดตอน สิบเอ็ด พี เอ็ม ก็คือประมาณเท่าไหร่อ่ะ ห้าทุ่มอ่าประมาณห้าทุ่มนะ ตอนกลางวัน อี โว ไอตัวนี้ก่อนกลางคืน อี โว วุยมืดครับ กลางคืนนะฮะ กลางคืนมึงก็ไม่ใช่ว่าหกโมงพวกมึงก็จะรีบดูจากเกมถ้าเกมมันมืดก็โวได้แหละแล้วก็ดูเงาเอานะครับ มันให้ถึงห้าทุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอกย้ำซ้ำเติมกันทีว่า เฮ้ย โววุยมืดเว้ยนะฮะ เอาท่าลัดรีสอร์ทนะ เดี๋ยวจะมาบอกกัน นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะฮะ คือเล่นด้วยกันได้หมด แต่ว่าคนที่มีตั๋วเขาจะได้ของพิเศษหน่อยแค่นั้นเองนะฮะ บอสเบิร์ดอะไรเหมือนกันแหละ ใครจะซื้อก็ผมว่าถือว่าคุ้มนะ นานๆจะมีกิจกรรมมาแบบนี้ทีนึงนะครับ ซื้อก็คุ้มอยู่ได้ตัวพิเศษด้วยนะครับ ของคนไม่ซื้อก็เล่นด้วยกันได้ครับ ไม่มีปัญหา นะครับผม คือ rate ในการเจอ shiny เนี่ยอาจจะมากกว่า แต่แบบไม่ใช่แบบโอ้โหมาแบบ Community Day ที่แบบ จับเป็นเจอจับเป็นเจองั้นก็คงไม่ใช่นะครับ อันนี้ต้องทำใจไว้ด้วยนะจ๊ะ นะฮะโอเค น่าจะกระจ่างอะนะสำหรับคลิปนี้ถ้าไม่กระจ่างก็ไม่รู้ละพรุ่งนี้ไปเล่นเอา <laughs> นะฮะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ